สวัสดีครับผมทายคนชิคๆส่วนข้างๆผมก็คือ
แฟนทายครับ
สวัสดีครับผมทายคนชิคๆส่วนข้างๆผมก็คือ
ผัวทาย
เฮ้ย ผมมาชื่อทาย ส่วนในเนี่ยมันชื่อว่าสารวัตร
กูว่าจริงจังเนี่ย
ชีวิตผมช่วงเนี้ยต้องมาพัวพันอยู่กับคนอย่างมันเนี่ยแหละ และสิ่งที่ผมต้องเจอทุกวัน ก็คือแบบเนี้ย ดูมันทำกับผมแต่ละอย่างดิ
จับนมมึงหน่อยได้ปะ
มีแต่ดีๆทั้งนั้น
บ้าไปเนี่ย
และที่ต้องเป็นแบบเนี้ย
เราชื่อกรีนเราชอบนาย
ฮะ
ก็เพราะคนเนี้ยเลย
ไฮไทยน่ารักที่สุดเลยไทยจ๋าไทยไทยไทย
งั้นมึงก็หันมาคบผู้ชายเลยดิวะ
มึงจะบ้าเหรอ
ให้หาผู้ชายมาแกล้งเป็นแฟนมึงไอ้กรีนไม่ได้ยอมแพ้สักทีไงนาทีเนี้ยไม่มีใครเหมาะเกินผู้ชายคนนี้แล้วเว้ย
วันนี้ผมมาเล่นแทนให้รุ่นพี่เฉยๆ ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ
เชี่ยแม่งหล่อมาจากไหนวะ
เป้าหมายของเราเป็นคนเก็บตัว ไม่เล่นไลน์ไม่เล่นเฟซไม่เล่น ไอ จี กูว่ากูหาวิธีให้มึงได้ละถ้ามึงหาทางเข้าชมรมเดียวกับมันได้มึงก็จะได้เจอมันบ่อยๆแล้วใช่ปะ
ยืนนี่เริ่มจากคอร์ดพื้นฐานก่อนคอร์ด C บอร์ดบอร์ดจับก็ผิดแล้วคอร์ดแค่นี้ยังดีไม่ได้
เชี่ยสารวัตรเลิกโวยวายได้แล้วแล้วก็เลือกเอาว่าจะลุยต่อหรือว่าหาคนใหม่
ไม่ยิ่งมันยากเท่าไหร่นะมันก็ยิ่งเหมาะคนชิคๆอย่างกูเว้ย
ไอ้วัด
กูไม่คุยกับคนแปลกหน้า
นะกูขอห้านาที
กูให้มึงห้าสี่สามสอง
เป็นแฟนกูนะ
และก็เป็นจุดเริ่มต้นระหว่างผมกับไอ้สารวัตร
นอกจากคอร์ดพื้นฐานเนี่ยมึงรู้คอร์ดอื่นอีกปะ
ไม่รู้จักเลยครับ
มึงรู้อะไรบ้างไหมเนี่ย
ผมรู้จักสารวัตรเพราะมัน ทำให้ผมอยากเล่นกีตาร์
กีตาร์มีไว้เกาแต่เรามีไว้รักนะ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่อย่ามาแข่งเรื่องความรักกับสารวัตร
แหม ช้าจังเลยเว้ย
ได้ข่าวว่ามึงได้เจอคนหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอที่งานสัมมนาอะไรนั่นเมื่อไหร่จะพาเปิดตัววะ
รับสมัครเด็กเก็บบอลส่วนตัวไหมครับ
แต่กูไม่ได้อยากได้เด็กเกรียนแบบมึง
ลองปะ เรามาเรียนรู้กัน ยังไม่ต้องชอบมากก็ได้แค่ลองเปิดใจให้กันก็พอ มึงเขินเหรอ หรือว่า มึงเขินกันแน่
นั่นแหละครับพวกเราสองคนเป็นแฟนกัน